สวัสดีครับผมอยู่กับผม TDP Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา อาสอนเขียนโปรแกรม PLC ก็คือแยกเป็น Manual Auto แล้วก็ Output นะครับผม ก็ผมจะใช้เป็นเขียนคู่กับ GT Designer ของ ชุดทดสอบช่างควบคุม PLC ระดับที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวใครอยากได้ไฟล์ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าโจทย์อะ จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมโจทย์นะครับผมก็คือฝั่ง manual นะครับผมกด พี บี หนึ่ง เนี่ย ค้างไว้นะครับผมสายพานไปซ้ายนะครับผมไปทางซ้าย หลอด พี แอล หนึ่ง อ่ะจะติดนะครับผมแล้วก็เมื่อกด พี บี สอง ค้างสายพานอ่ะไปขวาหลอด พี แอล หนึ่ง ก็ติดนะครับ กด พี บี หนึ่ง หรือ พี บี สอง ค้างไว้แล้วหมุน เอส เอส ศูนย์ เนี่ยไป auto ฝั่ง manual อ่ะต้องไปทำงานนะครับผม แล้วเมื่อกด พี บี หนึ่ง หรือ พี บี สอง เนี่ย กด พี บี ห้า ต้องหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับผมก็คือเป็นปุ่ม emergency นั่นเองนะครับผมก็คือ R auto เนี่ยเมื่อชิ้นงานอยู่ตรงกลางนะครับผมกด พี บี หนึ่ง เนี่ย สายพานต้องไปทำงานนะครับผมต้องไปทำงานนะครับผมจนกว่าชิ้นงานจะมาขวาสุดนะครับผม ชิ้นงานอยู่ขวาสุดกด พี บี หนึ่ง สายพานไปซ้ายนะครับผมโอ้อันนี้เขียนผิดนะครับขออภัยด้วยนะ เมื่อชน แอล เอส สอง นะครับผมหยุดทำงานสามวิแล้วสายพานไปขวาชน แอล เอส หนึ่ง หยุดทำงานและกดอีกรอบก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยนะครับผม เมื่ออฝั่ง auto กำลังทำงานอยู่นะครับผม หมุน เอส เอส ศูนย์ ไปโหมด manual เนี่ย auto ต้องไปทำงานนะครับ แล้วเมื่อ auto ทำงานอยู่กด พี บี ห้า ต้องหยุดทำงานทั้งหมดนะครับผมก็คือปุ่ม emergency นั่นแหละมาดูกันดีกว่าว่าเขียนยังไงนะโอเคนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเขียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่ง <coughs> จี ที Designer ก่อนว่าแต่ละตัวมันมีอะไรบ้างนะนี่ครับผมก็คือ manual กับ auto เนาะก็คือสวิตช์ตัวเนี้ย มันบิดไปทาง manual อยู่นะครับผม อ่าเราไม่ได้ใช้ เอส เอส หนึ่ง นะครับผมก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน อ่าเมื่อ อ่าฝั่ง manual auto นะครับผมหรือ เอส เอส ศูนย์ เนี่ยมันคือ เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ ส่วนสายพานเนี่ย มันมันเป็นชื่อว่า ซี อาร์ หนึ่ง ซี อาร์ สอง ซี อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็คือสายพานไปทางซ้ายก็คือ วาย ศูนย์ ซี อาร์ สอง อ่ะไปทางขวาก็คือ วาย หนึ่ง อ่ะ อ่ะ ส่วน พี บี หนึ่ง และ พี บี สอง จะเป็น เอ็กซ์ ห้า และ เอ็กซ์ หก นะครับ ส่วนหลอด พี แอล หนึ่ง เนี่ยหลอด พี แอล หนึ่ง เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ หลอด พี แอล หนึ่ง จะเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหมก็จะเป็น วาย สอง นะครับ ส่วน พี บี ห้า เนี่ยมันจะเป็น เอ็กซ์ สิบสี่ นะครับโจทย์ โจทย์ของมันนี่เนาะ อ๋อมันไม่ได้สั่งว่า อ๋อผมไม่ได้ผมลืมเขียนตรงนี้นะครับผมก็คือโจทย์อะ เมื่อกด พี พี หนึ่ง สายพานไปทางไปทางซ้ายเนี่ย เมื่อสายพานไปทางซ้ายเนี่ยผมจะให้หลอดอ่า พี แอล สอง ติดนะครับผมเอาเอาง่ายๆเนี่ย ฝั่ง manual หลอด พี แอล หนึ่ง ติด แต่ฝั่ง auto เนี่ยผมจะให้หลอดเป็นหลอด พี แอล สอง นะติดโอเคเนาะตามนี้ นะครับส่วน แอล เอส หนึ่ง แอล เอส สอง นี่ แอล เอส หนึ่ง ก็คือ x อะไร x ศูนย์ นะครับ แอล เอส สอง ก็คือตัวนี้จะเป็น x หนึ่ง นะครับ โอเคเรารู้แล้วว่าแต่ละตัวมันคืออะไรนะครับไปที่ G อ่าไปที่อ่า GX Works สาม กันเลยครับ มาขั้นตอนแรกนะครับผม auto เนี่ยมันปิดไปไม่ใช่ดิไฟโมไอ เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ย หรือ Switch Selector เนี่ยมันบิดไปทาง manual อยู่แน่นอนว่าก็คือมันปิดอยู่ถูกไหมมันปิดอยู่ อ่าถ้าเปิดก็เปิดก็คือถ้าหมุนไปทางขวาจะเป็น auto จะเป็นการเปิดถ้าหมุนไปทาง manual อยู่มันจะเป็นการปิดนะครับอ่ะ แน่นอนว่ามันเป็นการปิดเราก็ เอ็กซ์ สิบสอง สถานะแบบนี้นะครับสถานะปิด <coughs> ก็คือมันจะจ่ายไฟตลอดเมื่อเราหมุนนะเมื่อเราหมุนไปฝั่งฝั่ง auto แล้วตอนนี้มันก็จะดับไปนะครับ คือในโจทย์นะสั่งว่ากด พี บี หนึ่ง หรือกด พี บี หนึ่ง เนี่ยสายพานไปทางซ้ายเนาะกด พี บี สอง เนี่ย สายพานไปทางขวานะครับอ่ะ เรา กดเป็นมันก็คือ พี บี หนึ่ง เนี่ยคือ เอ็กซ์ ห้า ใช่ไหมครับก็เป็นสวิตช์ปกติเลยแล้วก็ เอามาต่อกัน เอ็กซ์ หก ก็คือตัวที่สองนะครับผม แล้วจากนั้นเราก็ใส่เป็น delay ช่วยนะครับผม เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ก็เอาเป็น เอ็ม สอง นะครับ ทำไมถึงต่ออย่างนี้ก็คือมันจะมันรับไฟทั้งสองฝั่งนะครับผมมันรับไฟตัวนี้เนาะเออมันรับไฟตัวนี้ ทำไมต้องเอา delay ช่วยมาใช้ทำไมไม่จ่ายเป็น อ่า y ศูนย์ y หนึ่ง ไปเลยก็คืออย่างนี้ครับผม output ถ้าเกิดว่าใช้ output ตัวเดิมเนี่ยมันไม่สามารถ จ่ายซ้ำได้ไม่จะไม่สามารถเขียนซ้ำได้นะครับผม output ไม่สามารถเขียนซ้ำได้แต่ว่า input เขียนซ้ำได้ตลอดนะครับผม อ่า อันนี้คือฝั่ง manual ก็จะมีประมาณนี้ก็คือเสร็จแล้วฝั่ง manual นะครับ get เนาะอันนี้คือฝั่ง manual อ๋อ โทษทีครับโทษทีอ่ะผมลืมผมลืมตัวนึงเอาใหม่เอาใหม่ อ่า อ่าต้องใส่เป็น เอ็กซ์ สิบสี่ ใช่ไหมอ่า เอ็กซ์ สิบสี่ เป็นสถานะปิดอยู่ นะครับ เอ็กซ์ สิบสี่ คืออะไร เอ็กซ์ สิบสี่ ก็คือ พี บี ห้า เราต้องใส่ พี บี ห้า เมื่อเราเป็นตัวตัดนะครับอ่าแล้วจากนั้นเราค่อยใส่เป็น เอ็กซ์ ห้า แล้วก็ เอ็กซ์ หก อ่าขออภัยด้วยนะครับ จะเป็นอย่างนี้เนาะจ่ายไฟตลอดถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม พี บี ห้า เนี่ยไอตัวนี้มันก็จะเป็น ปิดไม่ทำงานนะครับถูกต้องไหมอ่าก็คือหยุดการทำงานนั่นแหละ ต่อมามาเขียนฝั่ง man เอ้ยไม่ใช่ manual ดิ auto เอ็กซ์ สิบสอง เป็นเปิดนะครับแล้วก็ เอ็กซ์ สิบสี่ เป็นปิดนะฮะ ว่า มันต้องจ่ายเป็นปิดเนาะเพราะว่า <laughs> มัน มันยังไม่ได้กดทำงานเนี่ย เออ มันยังไม่ได้ทำงาน คือในโจทย์บอกว่าต้องชน แอล เอส หนึ่ง ก่อนนะครับผม ก็คือแบบว่าให้ชิด แอล เอส หนึ่ง ก่อนถึงจะกด พี บี หนึ่ง แล้วทำงานได้ แน่นอนครับผม แอล เอส หนึ่ง คืออะไร แอล เอส หนึ่ง ก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ ใช่ไหมอ่า เราก็ใส่ไปเลย เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็เป็น เอ็กซ์ ห้า นะครับ อ่า อย่างนี้ เมื่อมาชนอันนี้ก็ on ใช่ไหม เมื่อเรากด พี บี ห้า มันก็จะสั่ง output ทำงานถูกต้องไหม อ่า โอเค หลังจากนั้นเราก็เอา delay ช่วยเข้ามาใช้เลย ก็คือ เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม จากนั้นเราก็ลากลงมา เอ็ม สาม ให้ทำงานค้างนะครับ แล้วก็มาต่ออย่างนี้ถูกต้องไหม เติมแล้วก็ลากลงมา คือมันบอกว่าชน แอล เอส สอง ใช่ไหม มันบอกว่าชน แอล เอส สอง ถึงจะดับถูกต้องไหม อ่า แอล เอส สอง คืออะไร มันคืออะไร เอ็กซ์ หนึ่ง ถูกต้องไหม อ่า แล้วก็เอา เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมาตัดตรงข้างหน้านี้นะครับ อ่า เมื่อ เอ็ม สาม มาทำงานค้างอยู่ เราจะให้มันสั่งเป็น เอ็ม สี่ นะครับผม เอ็ม สี่ แล้วก็ทำงานค้างนะครับ แล้วก็เราก็ใส่ขอบขาลงนะครับ อ่า แล้วจากนั้นมันบอกว่าอะไรนะ เมื่อ เมื่อไปชน แอล เอส สอง แล้วอ่ะ มันต้องทำงานกี่วิครับ สามวิถูกต้องไหม อ่า สามวิเราก็ใช้ timer ครับผม ที หนึ่ง เค สามสิบ นะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอามา ที หนึ่ง ตัดตัวเองนะครับผม เมื่อมันทำงานเสร็จมันก็ตัดนะครับผม ทำไมต้องใส่สัญลักษณ์ตัวนี้ สัญลักษณ์ตัวนี้คืออะไร มันคือขอบขาลงนะครับผม หมายความว่าตอนที่ เอ็ม สาม มัน มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากด อ่ะ อย่างเช่น ผมกดสวิตช์ เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ย ค้างไว้อยู่ใช่ไหม output ยังไม่ทำงาน เมื่อเราปล่อย เมื่อเราปล่อย เอ็กซ์ สิบสอง output ถึงจะทำงาน อ่า ซึ่งมันตรงกับอันไหน ตรงกับไอ้ตัวนี้ครับ ก็คือเมื่อ อ่า เอ็ม สาม ทำงานอยู่ ถูกต้องไหม ก็คือเรากดสวิตช์ค้างไปแล้วไง ก็คือ เอ็ม สาม มันเป็นสวิตช์อยู่ อ่า เมื่อมันชน เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะ ก็คือสายพานตัดทำงานถูกต้องไหม ไอ้นี่เราก็ปล่อย เมื่อเราปล่อย output มันจะทำงาน แล้วเมื่อ เอ็ม สี่ เนี่ยทำงานเนี่ย มันจะไปจ่ายไฟให้ที่ timer ค้างนะครับ มันจะจ่ายให้ timer ค้างถูกต้องไหม อ่า เมื่อ timer ครบสาม สามวิ เราจะให้มันสั่งทำอะไร เราก็เอา ที หนึ่ง สั่ง M เหมือนเดิมครับ ผมจะเอาเป็น เอ็ม ห้า นะรอบนี้ อ่า M อะไรก็ได้ครับ แล้วก็ให้มันเป็นทำงานค้าง อ่า อย่างนี้นะครับผม ก็คือเป็นสายพานอะถอยหลังกลับแล้ว อ่า อันนี้จะเป็นแบบว่าไปทางขวาละ เพื่อกลับไปชน แอล เอส หนึ่ง นะครับผม แอล เอส หนึ่ง คืออะไร ก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ ถูกต้องไหม แล้วก็ใส่ฐานะปิด อ่า นี่ครับผมคือฝั่ง auto เสร็จเรียบร้อย ต่อไปมาดูฝั่ง output output นะครับผม เราใช้ตัวอะไรบ้าง มี วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม ถูกต้องไหม เราก็เอามาเลย วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม อ่า วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง เนี่ย มันคือสายพาน วาย สอง กับ วาย สาม คือหลอดไฟ หรือ พี แอล นะครับ พี แอล หนึ่ง พี แอล สอง อะไรก็ว่าไป สายพานไปทางซ้าย ทางขวา หลอดตัวที่หนึ่ง หลอดตัวที่สอง ก็คือ พี แอล หนึ่ง พี แอล สอง อ่ะ มาที่สายพานก่อน กด พี พี หนึ่ง เนี่ย มันบอกว่าให้สายพานไปด้านซ้ายถูกต้องไหมอ่า ก็คือตัวไหนที่มัน อ่า เรา เราใช้ delay ช่วยเนี่ย ตัวไหนก็ตามที่ อ่า เราให้มันสายพานไปด้านซ้าย แล้วก็เอามาใส่เลย อย่าง อ่ะ ฝั่ง manual ก่อน ฝั่ง manual สายพานไปด้านซ้ายคืออะไร เอ็ม หนึ่ง เนาะ อ่า เราก็เอามาใส่ครับ เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ shift insert ลงมา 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 อ่า แล้วจากนั้นเรามาดูฝั่ง auto ฝั่ง auto เนี่ย เมื่ออันเนี้ย เอ็ม สาม ทำงานมันไปทางซ้ายถูกต้องไหม เราก็เอา เอ็ม สาม มาใส่เลยครับ เอ็ม สาม อ่า ต่อมา ฝั่ง อ่า สายพานไปทางขวาเนาะ มันจะมี เอ็ม สอง กับ M อะไรครับ เอ็ม สอง กับ เอ็ม ห้า ถูกต้องไหม เพราะว่า เอ็ม สี่ เราจ่ายให้ timer นะครับ ก็เอามาใส่เลย เอ็ม สอง เอ็ม ห้า นะครับ อ่า ต่อมามาดูที่หลอด พี แอล หนึ่ง หลอด พี แอล หนึ่ง มันมีตัวไหนติดบ้างครับ ฝั่ง อ่า มัน มันติดแค่ฝั่ง in อ่า ฝั่ง manual ถูกต้องไหม อ่า ฝั่ง manual เราก็มาดูเลย มันเป็น เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง อ่ะ แล้วก็เอามาใส่เลยครับ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง หลอดตัวที่สองเราให้ฝั่ง auto ทำงานเท่านั้นนะครับ มันก็จะเป็น เอ็ม สาม กับ เอ็ม ห้า เราก็เอามาใส่นะครับ เอ็ม สาม กับ เอ็ม ห้า แล้วกด con <coughs> แค่นี้แหละครับ ก็เสร็จแล้วครับผม นี่ manual นี่ อันนี้คือ auto อันนี้คือ auto อ่า อันนี้คือ output นะครับ ถ้าเขียนแยกแบบนี้มันจะเข้าใจง่ายนะครับผม เวลาแบบเราเขียนเนาะ เวลาตัวไหนเนี่ยมันมีปัญหาเราสามารถรู้ได้ว่า อ๋อ ฝั่ง auto มันมีปัญหานะ เฮ้ย ฝั่ง manual มีปัญหานะ เราก็จะรู้ถูกต้องไหมครับ อ่า แล้วก็กด start simulate เอ่อ simulation เลย <coughs> ปึ๊บ อ่า โอเค มาดูกันว่ามันจะทำงานตามที่เราต้องการไหม กด Ctrl เอฟ สิบ อ่ะ อันนี้คือฝั่ง manual อยู่ อ่ะ มาดูที่กด เอฟ ห้า ปึ๊บ เห็นไหมสายพานไปทางขวา ไอ้สายพานไปทางซ้าย ใช่ไหม เห็นไหมหลอด พี แอล หนึ่งติดถูกต้องไหม นี่ มันเป็นแอนิเมชันนะครับผมไฟล์นี้ เดี๋ยวผมส่งทิ้งลิงก์ให้นะครับ ใครอยากโหลดเอาไว้เล่นที่บ้านก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ ปึ๊บ เห็นไหม เมื่อเรากด อ่า ตามจริงอ่ะ มัน มันต้อง ผมต้องไปตั้งค่าให้เป็นสวิตช์กดค้างเนาะ แต่ว่าผมเอาเป็นสวิตช์อย่างนี้แล้วกัน คือมันบอกว่ากด พี พี ห้า เนี่ย กด พี พี หนึ่ง และ พี พี สอง เนี่ย ต้องไปทำงานถูกต้องไหม อ่ะ กดไป เห็นไหมครับ ไม่ทำงานละ อ่ะ ต่อมาเมื่อหมุนไปทาง auto มันต้องเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด auto เนาะ อ่ะ หมุนไป เห็นไหม ไม่ทำงานละ ฝั่ง manual ไม่ทำงานละ แล้วก็ฝั่ง auto มันบอกว่าเมื่อชิ้นงานอ่ะ อยู่ตรงกลางอ่ะ กด พี วี หนึ่ง มันต้องไปทำงาน ถูกต้องไหม เราต้องให้ชิ้นงานอ่ะมาอยู่ด้านขวา ก็คือ แอล เอส หนึ่ง ให้มันมันมาชน แอล เอส หนึ่ง เมื่อเราหมุนไปทาง auto อ่ะ ชิ้นงานมันอยู่ ฝั่ง ฝั่งอะไรครับ เอ่อ อยู่ แอล เอส หนึ่ง ก็คือขวาสุด กด พี วี หนึ่ง ทำงาน ปึ๊บ เห็นไหม สายพานไปด้านซ้าย หลอด พี แอล สอง ติด ชน แอล เอส หนึ่ง เอ้ย แอล เอส สอง หยุดสามวิแล้วถอยหลังกลับ ตึม เห็นไหม กดอีกรอบนึง ได้ไหม ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ทำงานซ้ำได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนไปทาง manual ดูว่า แบบว่า auto ทำงานอยู่แล้วหมุนไปทาง manual อ่ะ จะดับไหม ไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ ดับ เห็นไหม อ่ะ ก็เป็น manual เห็นไหม ถูกต้องไหม อ่ะ ต่อมา เมื่อ เมื่อ auto ทำงานอยู่ กด พี บี ห้า ต้องหยุดทำงาน อ่ะ หยุด กดเปิดใหม่ ต้องไปทำงานแล้ว ถูกต้องไหม เพราะว่าชิ้นงานมันไม่ได้ชน เอ่อ แอล เอส หนึ่ง ครับผม นี่ครับผม วิธีการเขียน เอ่อ auto manual แล้วก็ output แยกกันนะครับ เขียน เขียน เขียนให้ ให้ดูพอจะเข้าใจได้มากขึ้นไหมครับ การเขียน พี แอล ซี มันไม่ได้ยากครับ มันไม่ยาก ถ้าคนมันเข้าใจแล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้กับมันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้ก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปให้ ให้เพื่อนๆเอาไว้ไว้ดูกันเนาะ เผื่อเพื่อนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียน auto manual หรืออะไรก็ไว้ก็แล้วแต่เผื่อไปเจอโจทย์เป็น พี แอล ซี แบบว่าเราเอาไปสอบ พี แอล ซี ระดับที่หนึ่งก็อาจจะเจอโจทย์ประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถเอาสิ่งที่ผมสอนมาในนี้ไป adapt ใช้ได้นะครับผม เอาไปต่อยอดได้เนาะ เออ ก็ประมาณนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ